เอ หวานใจแอนทองประสมแฉความลับแฟนสาว ภาพพร้อมหลักฐานค่ะหมายถึงบอกว่าคุณเอทินพันธ์ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนค่ะ ได้เผยว่าแอนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพกันเลยนะคะยังยอมรับในความน่ารักของทั้งคู่นะคะ ล่าสุดเอทินพันธ์เองโพสต์ภาพของแฟนสาวลงอินสตาแกรมเป็นภาพที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนค่ะ ภาพที่คุณครูเนี่ยเลือกแอนทองประสมแต่งตัวเป็นพระฤาษีและบทของพระฤาษีต้องเป็นผู้ชาย ดูเหมือนว่างานนี้เนี่ยจะขาดคนแอนเลยต้องรับบทนี้ค่ะดังนั้นของคุณเอเองบอกว่าในที่สุดความลับก็หลุด หลักฐานเธอเป็นผู้ชายที่แปลงร่างมา จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ